สำหรับ วัดศรีมุงเมือง รวมแล้วมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ไร่นะครับ ทีนี้ วัดนี้นี่ถือว่าเป็นวัดแห่งแรกในอำเภองาวเพราะหลังจากที่พระเจ้าชัยสิริ ซึ่งพระเจ้าชัยสิริเชียงแสนนี่หลังจากได้ถูกพวกแก้วพวกยวนพวกมอญต่างๆเข้าลุกรานตอนนั้นยังเป็นอาณาจักร โยนกเชียงแสนนะพอแตกล่มลงพระเจ้าชัยสิริก็อพยพถอยร่นลงมาทางใต้ หลังจากพระเจ้าชัยสิริได้อพยพลงมาแล้ว ได้มาสร้างบ้านในเมือง รวมทั้งเข้าสู่ตระกูลของ เมืองภูกำยาว เสร็จแล้ว ลงมาทางใต้ต่อก็ยึดเอาลำน้ำสองสายนั่นคือ แม่น้ำยม สายน้ำยมกับแม่น้ำงาว ส่วนคนอำเภองาวนี้ก็เข้าสู่สายแม่น้ำงาวนั่นคือมาทางบ้านห้วยอุ้มปากบอกผาแดง ครับลงมาเรื่อยๆ และจนกระทั่งเข้ามาอยู่จุดหนึ่งที่เป็นศูนย์รวมของอำเภองาว มาสร้างบ้านขึ้นในที่สูงที่เราเรียกว่าปัจจุบันนี้คือเวียงบนนะครับ แล้วหลังจากนั้นได้สร้างวัดขึ้นมา สร้างวัดขึ้นมาให้ชื่อว่า วัด พระธาตุตุงคำ สร้างวัดพระธาตุตุงคำ ต่อมาวัดปล่อยมีการลุกล้างบ้างเปล่า ไม่มีการบูรณะซ่อมแซมชาวบ้านก็อพยพนั่นคือตอนนั้นเราเกิดศึกพวกเงี้ยวพวกพม่าต่างๆ ก็เลยทำให้ ร้าง มีอิฐสีแดงในผลขึ้นมาก็เลยเรียกชื่อว่าวัดเจดีย์แดงหลังจากที่ได้สร้างวัด แห่งแรกขึ้นมาให้ชื่อว่าวัดพระธาตุตุงคำ ต่อมาชื่อวัดเจดีย์แดง และได้มีการปล่อยรกร้างว่างเปล่า นะครับไม่ได้ครับรับการบูรณะก็เลยทำให้ ผุก่อนสลายลงเหลือแต่ ซากอิฐ ขึ้นซึ่งซากอิฐในขณะนั้นก็สูงประมาณ หนึ่งเมตรมีฐานกว้างประมาณสองเมตร ปกคลุมไปด้วยหญ้า นะครับ แล้ว คนอำเภองาว ก็ได้มีการรวมตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มีการบูรณะซ่อมแซมโดยการนำของพ่อเลี้ยงสังโตและขุนเหนือนรการ ขุนเหนือนรการขณะนั้นก็แต่งตั้ง เขานับได้ว่าก็คือกำนันนะครับตอนนั้น นะ ขุนเหนือนรการชาวบ้านแล้วก็พ่อเลี้ยงสังโต ซึ่งพ่อเลี้ยงสังโตนี่เป็นกลุ่มพม่าที่มาค้าไม้ นะครับในขณะนั้นได้รับได้ทำการบูรณะซ่อมแซมพระธาตุองค์พระธาตุโดยการทำคล่อมของเก่า จึงเห็นเป็นองค์พระธาตุที่ใหญ่โตและสวยงามถึงปัจจุบันนี้นะครับที่เห็นอยู่ครับ
ก็ยังมี สิ่งที่น่าสนใจในหลายๆอย่างก็คือ นอกจากจะมีองค์พระธาตุตุงคำซึ่งเป็นพระธาตุที่เก่าแก่แล้วก็ยังมีศาลา หอพระพุทธนะซึ่งประดิษฐานนะพระพุทธรูปแกะสลักจากไม้ มงคลต่างๆโดยเฉพาะองค์ประธาน ในศาลาหอพระพุทธนี่ ก็แกะสลักจำลองมาจากองค์หลวงพ่อทองทิพย์นะซึ่งได้เป็นองค์พระเจ้าที่ได้ รับความเลื่อมใสศรัทธาจากคณะศรัทธา ญาติโยมชาวอำเภองาวเป็นอย่างยิ่ง ด้วยที่ว่าองค์จริงท่านบ่สามารถจะนำมาตั้งให้สักการะโดยทั่วไปได้เนื่องด้วยความปลอดภัย ขององค์พระนะเพราะว่าจากประวัติเคยโดนลักขโมยมาแล้วก็เลยได้เก็บรักษาเป็นอย่างดีจึงได้ทำการแกะสลัก ไม้ขนุนเป็นองค์จำลองของท่านขึ้นแล้วก็ได้มาประดิษฐานไว้กับศาลาหอพระพุทธนี้ นอกจากนั้นยังมีพระธาตุจำลองสิบสองราศีซึ่งแกะสลักจาก ไม้มงคลต่างๆมีไม้ซักนะไม้สลีเป็นต้น นะเพื่อที่จะให้คณะสัตยาญาติโยมที่บ่มีโอกาสนะได้ไปไหว้สักการะ องค์จริงเนาะก็ได้มาทำการสักการะองค์จำลองณวัดศรีมุงเมืองนี้ได้เนาะ นอกจากศาลาพระพุทธนี้แล้วก็ยังมีพระเจ้าทันใจนะ ซึ่ง สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะซึ่งเป็นองค์ ปางยืนนะปางเปิดโลกนะซึ่งก็เท่าที่ศึกษาข้อมูล บ่เคยมีที่ไหนสร้างคำเตียที่ว่าเป็นพระเจ้าทันใจแล้วก็เป็นองค์ปางเปิดโลก นั่นเท่ากับว่าวัดศรีมุงเมืองนี้มีพระเจ้าทันใจปางเปิดโลกเป็นตีเดียวนะในในประเทศไทยนะ ซึ่งก็ทำไมถึงชื่อว่าพระเจ้าทันใจก็เพราะว่าสร้างขึ้น สำเร็จลุล่วงได้ภายในหนึ่งวัน โดยเริ่มจาก พิธีวางอิฐก้อนแรกก็ประมาณ ตีห้านะของ ของเจ้าวันที่ วันที่วันที่สี่เนาะแล้วก็ไปเซตเอาประมาณสิบแปดนาฬิกาของวันนั้นนะซึ่งเป็นความพิเศษของพระเจ้าทันใจองค์นี้ก็ ด้วยการทำขึ้นตามพิธีกรรมโบราณนั่นหมายความว่าก่อขึ้นจากอิฐนะแล้วก็เป็นการปั้นนะบ่ได้ ตั้งพิมพ์รอ ปูนนะแต่เป็นการปั้นทำจากฝีมือล้วนๆนะนั่นก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจของเจ้าบ้านนะตลอดถึงเจ้าอำเภองาวฮอดด้วยนะนอกจากนั้นก็ยังมี ตุงสิบสองราศีซึ่งเป็นตุงที่แกะสลักขึ้นจากไม้สัก เป็นสองฝั่งอยู่ประดิษฐานไว้อยู่สองฝั่งของพระเจ้าทันใจนะ แบ่งเป็นฝั่งละหกหกราศีนะราศีนักษัตริย์เนาะอันนี้ก็ เป็นตุงแบบล้านนานะที่จัดสร้างขึ้นแทน ตุงตัวเดิมนะที่ได้หักโค่นไปเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะโดยแรงพายุ